มาลุ้นกันครับ คืนวันที่ สิบสี่ นะครับ ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ เปลี่ยนหมายปักนะครับ หมายนี้จะ รกหน่อยนะ ปักไว้ประมาณ สิบสอง คันนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่ามาลุ้นกัน คันแรก เดี๋ยวยังอยู่ครับ คันที่สอง ก็ยังอยู่นะครับ เอ จะแห้วหรือเปล่าเนี่ย หมายรกพอสมควรนะ โอ้โหหญ้าเยอะมาก คันตรงนี้ คันนี้เหยื่อหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ดูกันต่อนะครับ กันที่ สี่ ได้ตัวไหม เหยื่อยังอยู่นะครับ เอ๊ะแปลกเนี่ย ทำไม ไม่กิน มาดูตรงนี้กันต่อ นี่กินไหม ตรงนี้ กิน แต่ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน ไป ลุย เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วนะโอ้ คันนี้ ปลากรายอีกแล้วครับ นั่น อันนี้ไม่ติดนะครับ อันนี้ เดี๋ยวติดเปล่าดูก่อนฮะ ติดหรือเปล่า โอ้ติดนะครับ ปลาอะไร โอ้ ปลาบูครับ เนี่ย ปลาบูปลาบู อย่างน้อยก็ ไม่แห้วนะครับ ปลาบูหนึ่งตัว เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ ไป ขึ้นเยอะแล้วลุยกันต่อ อันนี้เหยื่อยังอยู่ คันนี้ ปลากรายปลากราย เดี๋ยวค่อยมาปลดนะไปดูข้างในก่อน มีข้างในอีกสองคัน อันนี้อ่ะยังอยู่นะครับ โอ้นู้นติดปลานะครับจุ่มจุ่มจุ่ม เดี๋ยว ตัวไม่โตเท่าไหร่ นี่ต้อง แดดเดียวนะ โดนตัวอะไรแทะมาหรือเปล่า เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ ไปดูข้างในก่อน มีข้างในอีกสองคันนะ ข้างในนี่ ลกพอได้เลย อันนี้ อยู่ โอ้คนนู้นติดอยู่นะ ไม่แห้วครับปลาบูอีกแล้วครับ ปลาบูอีกแล้ว ได้ต้มยำแล้วครับ ได้ต้มยำแล้ว เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ เก็บปลากรายกัน ปลากรายปลากราย ตัว ไม่โตเท่าไหร่นะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็ หมดเบ็ดแล้วนะครับก็ได้ปลากรายหนึ่งตัว ปลาบู สองตัวแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ตอนเช้านะครับมาลุ้นกันตอนเช้าว่าจะได้กี่ตัวนะครับ